และแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าโรคเบาหวานเกิดขึ้นแล้ว อาหารก็มีส่วนสำคัญในการที่จะต้องคนไข้จะต้องควบคุม ให้เหมาะสมไม่มากหรือน้อยจนเกินไปเพื่อประสิทธิภาพในการรักษานะคะ ค่ะโรคเบาหวานก็สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยนะคะ ในปัจจุบันอาจจะไม่ใช่เฉพาะวัยผู้ใหญ่อย่างเดียวอาจจะเกิดเบาหวานได้ในเด็กวัยผู้ใหญ่หรือว่าในหญิงตั้งครรภ์ก็สามารถเกิดขึ้นได้ และแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าโรคเบาหวานเกิดขึ้นแล้ว อาหารก็มีส่วนสำคัญในการที่จะต้องคนไข้จะต้องควบคุม ให้เหมาะสมไม่มากหรือน้อยจนเกินไปเพื่อประสิทธิภาพในการรักษานะคะสำหรับโรคเบาหวานทั้งในเด็กวัยผู้ใหญ่หรือว่าหญิงตั้งครรภ์ก็คือ อันดับแรกก็คือทานอาหารให้ครบ5หมู่ อาหาร5หมู่มีอะไรบ้าง หมู่แรกก็จะเป็นหมวดนมนะคะ นมก็เน้นเป็นพวกนมจืด นมพอกมันเนย นมไขมันต่ำ หรือว่าคนที่แพ้นมอาจจะทานเป็นนมถั่วเหลือง หรือว่าน้ำเต้าหู้ให้ได้ 1-2 แก้วต่อวันนะคะ แล้วก็หมวดที่2ก็เป็นข้าวแป้ง เน้นพวก ข้าวแป้งที่ไม่ขัดสี เช่นขนมปังโฮลวีต หรือว่าเป็นข้าวกล้อง ข้าวไรเบอรี่ ให้ได้ 8-9 ทัพพีต่อวันค่ะ แล้วก็หมวดเนื้อสัตว์ก็เน้นเป็นพวกไม่ติดมัน ไม่ติดหนัง หรือจะเป็นไข่เต้าหู้ให้ได้ 12 ช้อนทานข้าวต่อวันค่ะ หมวดต่อไปก็จะเป็น ผักและผลไม้ เพราะว่าผักและผลไม้ช่วยให้แบบมีไฟเบอร์ช่วยในการขับถ่าย แล้วก็ดูดซึมน้ำตาลนะคะ แล้วก็เน้นพวกผลไม้ที่ไม่หวานมาก เช่น ชมพู่ฝรั่งแอปเปิลเขียวค่ะ แล้วก็ไขมันก็เน้นพวกน้ำมันรำข้าวหรือว่าน้ำมันถั่วเหลือง งดพวกอาหารที่มีกะทิหรือว่าไขมันสัตว์ การปรุงรสอาหารหรือว่าเติมเกลือเติมน้ำตาลเงี้ยควรจะแบบลดลงหรือว่าหลีกเลี่ยง หรือว่า ผู้ป่วยเบาหวานคนไหนที่ติดหวานก็อาจจะใช้เป็นแบบสารให้ความหวาน เช่นแอสปาร์แตมหรือว่าเป็นหญ้าหวานอะไรอย่างนี้ค่ะ